สวัสดีค่ะณฐาจากลุยเจเน็ตเวิร์ก ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างรายงานการส่งมอบภายใน หนึ่ง นาทีค่ะ คุณใช้เวลาหลายชั่วโมงหรือหลายวันในการติดตั้งและตั้งค่าต่างๆจนเสร็จ แต่คุณยังต้องทำรายงานการส่งมอบให้กับลูกค้า ต้องรวบรวมข้อมูล การกำหนดค่า ข้อมูลอุปกรณ์ จากนั้นป้อนข้อมูลลงในเทมเพลต บางครั้งคุณต้องทำงานจนถึงดึก ตอนนี้เวลาที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ได้หมดลงแล้ว เพียงไปที่แอปลุยเจียคลาวด์ ไปที่โครงการของคุณ จากนั้นค้นหา Toolkit ที่ด้านล่าง คุณจะพบปุ่ม Report สำหรับสร้างรายงานการส่งมอบ เพียงคลิกปุ่ม รายงานการส่งมอบเครือข่ายแบบสมบูรณ์ จะเสร็จสิ้นโดยอัตโนมัติ ตอนนี้รายงานการส่งมอบ พร้อมที่จะแบ่งปันหรือดาวน์โหลดแล้ว ไฟล์อยู่ในรูปแบบ พี ดี เอฟ และสามารถแชร์โดยตรงผ่านโซเชียลมีเดียหรืออีเมลได้ หรือคุณสามารถดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ นั้นไปยังโทรศัพท์มือถือของคุณ แล้วเปิดไฟล์นั้นภายหลังด้วยเครื่องมือแก้ไข ตอนนี้เราจะสาธิตทางลัด ซึ่งเราจะบอกคุณถึงวิธีการปรับแต่งรายงาน โดยชื่อจริงของโครงการนี้คือบริษัท เอ บี ซี ติดตั้งเสร็จในวันที่ สิบห้า เมษายน เราต้องการเพิ่มผู้ติดต่อ อุปกรณ์ และข้อมูลรายละเอียดในรายงานอัตโนมัตินั้น นอกจากนี้เรายังต้องการเปลี่ยนโลโก้ที่หน้าปก เราสามารถทำได้อย่างไร กลับไปที่หน้ารายงานภายในแอปลุยเจียคลาวด์ ซึ่งคุณจะพบปุ่ม Edit ตอนนี้คุณสามารถเริ่มปรับแต่งโลโก้ ชื่อ และเวลาของรายงาน นอกจากนี้คุณยังสามารถเพิ่มข้อมูลผู้ติดต่อได้ที่นี่ หากคุณพบว่ารายการอุปกรณ์ไม่รวมอยู่ในรายงานอัตโนมัติ ไม่ต้องกังวล คุณสามารถเพิ่มอุปกรณ์ได้ด้วยตนเอง โดยสามารถระบุชื่อรุ่น ประเภท จำนวน และรายละเอียดเพิ่มเติมได้ สำหรับอุปกรณ์หลัก เช่น เราเตอร์หรือสวิตช์หลัก เราสามารถเพิ่มข้อมูลอุปกรณ์ได้โดยละเอียด สามารถระบุ Serial Number ชื่ออุปกรณ์ แม็ก ไอ พี และแม้กระทั่งบัญชีเข้าสู่ระบบและรหัสผ่าน ด้วยข้อมูลเหล่านี้ทำให้คุณอาจไม่จำเป็นต้องรับสายจากลูกค้า เพื่อขอรหัสผ่านซ้ำแล้วซ้ำอีก ก่อนที่คุณจะส่งออกรายงาน ให้คลิก Save จากนั้นกดปุ่มย้อนกลับที่ด้านบนซ้าย ขณะนี้รายงานที่กำหนดเองถูกสร้างขึ้นใหม่ เราลองมาตรวจสอบรายละเอียดกัน โลโก้ ชื่อ เวลา ผู้ติดต่อ และข้อมูลอุปกรณ์ได้ปรับเปลี่ยนไปทั้งหมดแล้ว และคุณไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ การสร้างและการปรับเปลี่ยนทำได้ในไม่กี่นาที ลองรายงานตอนนี้บนแอปรุ่ยเจี๋ยคลาวด์ โปรดจำไว้ว่าอยู่ภายใต้ชุดเครื่องมือของโปรเจกต์ของคุณ โดยมีชื่อว่า Report สำหรับคุณสมบัติและวิธีแก้ปัญหาที่น่าตื่นเต้นเพิ่มเติม โปรดคอยติดตามเซสชัน How to นี้ ขอขอบคุณสำหรับเวลาของคุณ แล้วพบกันใหม่ค่ะ